สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวตึงมาจัดโปรอีกแล้วครับลดแลกแจกแถมครับมื้อนี้ครับ เป็นโปรช่วงแลงครับ ช่วงค่ำๆครับ มื้อนี้โปรรอบที่สองแล้วครับมื้อนี้ครับ รอบแรกผ่านไปแล้วครับ โปรตัวนี้ครับ สี่หมื่นห้าพันครับ เป็นราคาขายขาดทุนอีกแล้วครับ พี่น้องครับ ใครสนใจครับ งัวโคมนี่ครับ แม่ท้ายสูงร้อยสามสิบครับ ลูกอายุสองเดือนครับ เป็นลูกเพศผู้ครับพี่น้องครับ แม่เพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ แม่สดแห้งครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ นมสีเต้าขาบ่ทกบ่ถอนครับพี่น้องครับ ราคาสี่หมื่นห้าพันครับ ตัวนี้บ่แม่นราคาต่อรองนะครับ ค่ารถชิดต่างหากครับพี่น้องครับ เพราะว่านี่เป็นราคาขาดทุนนะครับพี่น้องครับ ราคาใต้ทุนของบ่าวตึงครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับแม่ลูกแรกครับ แม่ท้ายสูงร้อยสามสิบครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งรายละเอียดนำกันครับพี่น้องครับ เอาเล็บดีคอขาดีครับ ทกถอนบ่มีครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับโคมนี่ครับ งัวเป็นงัวสดๆครับพี่น้องครับเพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ เพศเป็นเพศแดงครับ เครื่องแดงอมชมพูครับพวกนี้ครับ ใครสนใจครับ ช่วงหลังเพิ่นไปหาปูนครับหยอกกันกับหมู่ครับ ตกสะเก็ดแล้วครับหากันเส้ปูนครับหยอกกันครับ สี่หมื่นห้าพันครับพี่น้องครับ ลูกงามๆครับหน้าหนาเลยครับ เป็นลูกเพศผู้แบบหนาครับพี่น้องครับ เบิ่งรายละเอียดไปนำกันหลายๆครับโคมนี่ครับสี่หมื่นห้าพันครับพี่น้องครับเอาไปเลยครับ ช่วงโปรครับมื้อนี้ครับ <laughs> จัดโปรครับ โอ้ขี้ดื้อครับครับน้อยๆนี่ครับ ไว้กำลังส้นครับ เป็นลูกเพศผู้หน้าหนาเลยครับ โคมนี่ใครสนใจครับอนาคตไกลแน่นอนครับ เป็นงัวสาวครับเพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ อนาคตอีกไกลครับพี่น้องครับ อ่ายังยังยัง ยังพี่ยังพี่ อ่าสำหรับท่านใดมองหางัวถือครับมื้อนี้ครับ โปรโมชั่นมาแล้วครับพี่น้องครับ สี่หมื่นห้าพันครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ ราคาขายต่ำกว่าทุนครับมื้อนี้ครับโปรโมชั่นสุดๆครับพี่น้องครับ ของดีราคาถูกครับ ไปไปไป ไปทางพุ่น ไปทางพุ่น โอ้ลูกนาแห้งครับ อายุสองเดือนครับพี่น้องครับ ผมว่าเป็นลูกผสมโตมาแล้วครับนี่ครับ เบิ่งรายละเอียดไปนำกันครับ แม่ลูกแรกครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบครับตัวนี้ครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ราคาขายขาดทุนไปเลยครับพี่น้องครับจะปล่อยออกแล้วครับเหลือโคมสุดท้ายครับมื้อนี้ครับ โคมนี้ออกจังสิได้หาโคมใหม่มาให้พี่น้องเบิ่งครับ ใครสนใจเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับทั้งดีทั้งถูกครับตัวนี้ครับสี่หมื่นห้าพันครับ ใกล้ๆนี่ส่งฟรีครับขั้นไกลคิดขอค่ารถค่าน้ำมันอีกนะครับเพราะว่าบ่าวตึงขายขาดทุนแล้วครับมื้อนี้ครับ สำหรับท่านใดสนใจครับทกถอนบ่มีครับ โอ้ลูกหนาแห้งครับอายุสองเดือนครับ หลังเป็นข้องนะครับพี่น้องครับ แม่แถมยาคาพยาบำรุงให้น้ำครับ ไปเห็นคลิปนี้แล้วครับเหลือคมสุดท้ายครับ สี่หมื่นห้าพันครับเป็นงวดแดงครับ งวดแดงเครื่องแดงครับ โปรโมชั่นสุดๆครับมื้อนี้ครับ ลดแลกแจกแถมครับเหลือโคมสุดท้ายแล้วครับมื้อนี้ครับ สำหรับท่านใดสนใจครับเอาไปเลี้ยงเล่นครับพี่น้องครับ เจ้าน้อยก็ขึ้นแล้วครับแม่ครับ ที่สำคัญคือเพิ่นยังสดแห้งครับเพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ อนาคตอีกไกลครับ อ้าวสำหรับท่านใดสนใจครับติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้องัวกวนกันนะครับ ไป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  สวัสดีครับ